ขณะนี้เราได้มาถึงที่พักแล้วนะครับผม ชื่อว่าล้อมดาวรีสอร์ทครับ เหนื่อยครับผมขับรถมา เป็นไงหวาน
ฟิน
อ่า เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ที่จอดรถครับ ที่จอดกว้างเลยครับ ข้างบนก็จะมีเป็นบ้านเป็นหลังนะครับ นี่ครับ ตรงนู้นจะเป็นร้านอาหารนะครับ อ่า ร้านอาหาร อันนี้จะเป็นโดมนะครับ จะมีห้าโดม ของผมจะอยู่ห้องริมสุดเลยห้องเบอร์ห้าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านหน้านะครับผม
มาค่ะตามมาเลย
บรรยากาศโอเคเลยครับ
อากาศหนาวค่ะตอนนี้
อันนี้ห้องน้ำ ตอนนี้มาถึงก็ประมาณ เออบ่ายสองครึ่งนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด องศาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศโหสวยครับ โล่งโปร่งครับ นี่ครับบรรยากาศ
อากาศหนาวค่ะ
ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศานะครับ เมื่อกี้ หมอกเยอะครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้โดมครับ เดี๋ยวหวานมาเปิดห้องดูหน่อยเร็ว
ห้องสวยค่ะจริง
พาไปดูโดมห้องข้างในนะครับ มีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ อันนี้ห้องนอน ห้องสวยห้องใหม่ครับ ไม่มีแอร์ครับ เพราะว่าที่นี่อากาศหนาวครับ บรรยากาศดีครับผม นะครับ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับ ล้อมดาวรีสอร์ทครับผม พักผ่อนบ้างนะครับ ไปลงไป <laughs> ขาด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  โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบนาที เตรียมตัวเช็คเอาท์ครับ บรรยากาศนี่ครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ สวยงาม นี่ครับ โอ้โห ทะเลหมอกครับ มาถ้าสายเชียว เมื่อเช้าตื่นมายังไม่มีครับ เริ่มมาแล้วครับ ล้อมภูเขาแล้วครับ โอ้โห สวยครับ ไม่ผิดหวังครับ มาแล้วได้เจอ ถือว่ามาคุ้มครับผม นี่ครับ แต่ตอนเช้าตื่นมาตอนหกโมงเจ็ดโมงไม่มีครับ เพิ่งมาที่สายครับ นี่ครับ กำลังเริ่มก่อตัวแล้วครับ ทะเลหมอกครับ สวยงามใช้ได้ครับผม ไม่ผิดหวังครับ ใครมาภูทับเบิกนะครับ แนะนำมาที่นี่เลย ล้อมดาวรีสอร์ทครับ เปิดใหม่ครับ ราคาก็ไม่แพงครับ บริการดีครับผม นี่ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ